ปลาทูหวยเด็ดแปลปกสลากเลขเด่นงวด 16 ตุลาคม 2565 เลขเดลินิวส์มี 1532896 บางกอกทูเดย์มี 1385629 ไทยราษฎรมี 86745 ไทยรัฐมี 12648 ชุดเด่นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ บางกอกทูเดย์ ไทยราษฎร และไทยรัฐ เลขที่ตรงกันทั้ง 4 ฉบับมี 6 กับ 8 ได้เลข 86 68 นะครับ ชุดรองเหมือนกัน 3 ฉบับมี 5 มี 2 และมี 1 ครับ 512 51 52 และ 21 ครับ สูตร 2 แอดดุยงวดนี้ให้ 705 715 725 05 15 และ 25 ครับ เฮียออสงวดนี้ให้ 951 51 ครับ แอดรัชนกให้เด่นบน 9 กับ 2 เด่นล่าง 1 บนแอดให้ 932 972 952 992 32 72 52 และ 92 ล่างมี 16 กับ 19 เน้น 972 72 นะครับ ใบเขียวงวดนี้มี 63 79 62 และ 82 ครับ เซียนอัศนีให้เด่น 5 บน 4 ล่างครับ บนมี 538 52 และ 59 ล่างแอดให้ 42 กับ 49 ครับ คำชะโนดงวดนี้ให้ 815 กับ 73 นะครับ เลขวิ่งแอดโอโกดังบนให้ 4 กับ 2 ล่างให้ 4 นะครับ คู่มือนำโชคงวดนี้ให้ 187056 ครับ จับชุด 3 ตัวได้ 20 ชุดมี 481 810 805 158 870 578 561 567 760 570 680 867 650 517 710 617 501 685 160 และ 168 ครับ จับชุด 2 ตัวได้ 15 ชุดมี 67 18 75 71 10 51 50 70 68 61 78 58 80 65 และ 60 ครับ แปลปกสลากเป็นรูปดอกมหาพรหมราชินีนะครับ ในภาพจะเห็นมีต้นไม้ ใบไม้ กลีบดอก และช่อดอกนะครับ ต้นไม้ผมให้เป็น 3 กิ่งผมให้เป็น 9 กลีบดอกผมนับได้ 3 ใบผมนับได้ 19 ช่อดอกมี 2 ช่อนะครับ เราก็จะได้เลข 1239 นะครับ เลขที่ได้มี 192 139 923 312 19 13 12 92 23 และ 39 ครับ ต่อมานะครับของซินแสอาโป งวดนี้ให้ 451 กับ 152 นะครับ ชอบส่วนตัวงวดนี้ให้วิ่งบนล่าง 4 กับ 5 3 ตัวมี 358 349 586 และ 945 ครับ แนะนำตัด 2 ตัว 35 38 58 34 39 49 56 86 95 และ 45 ครับ ชุดตัดลือลั่นสนั่นเมือง ชุดเน้นบนล่างมี 47 48 49 57 58 และ 59 ชุดล่างเน้นๆมี 06 26 และ 96 ครับ เลขเด่นงวดนี้ให้เด่น 9 8 5 1 นะครับ 3 ตัวเด่นมี 935 385 815 932 685 457 743 159 และ 941 2 ตัวเด่นมี 25 91 39 59 15 และ 18 อย่าลืมนะครับ ซื้อหวยบนล่างกับตัวทุกครั้งด้วยนะครับ ผมขอขอบคุณเจ้าของข้อมูลทุกๆท่านด้วยนะครับ และขอได้รับคำขอบคุณจากพวกเราทีมงานปลาทูหวยเด็ด แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ